Khaoded 77 จังหวัด กาชาดปราจีนบุรีช่วยผู้ป่วยและผู้ด้อยโอกาสทั้งจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดและคณะลงพื้นที่อำเภอบ้านสร้าง มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเยี่ยมผู้ป่วยและผู้ด้อยโอกาสถึงบ้าน วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวรพันธ์ สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยนางมันธนาสุวรรณนุช นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรี เดินทางมามอบเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อดำเนินการตามโครงการวันกาชาดบรรเทาทุกข์ บำรุงสุข ปวงประชา เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ด้อยโอกาสในสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบให้แก่นายเศรษฐวุฒิวงศ์เลอวุฒินายอำเภอบ้านสร้างจำนวน สี่สิบ ชุด เพื่อไปมอบให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อำเภอบ้านสร้าง กิจกรรมในวันนี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนายอำเภอบ้านสร้างแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรี และคณะได้เดินทางไปยังพื้นที่ตำบลบางพลวง อำเภอบ้านสร้าง เพื่อเยี่ยมเยียนสร้างขวัญกำลังใจ มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ป่วยติดเตียงถึงบ้านด้วยทั้งนี้ในการดำเนินการตามโครงการดังกล่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรี และคณะได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนสร้างขวัญกำลังใจ พร้อมมอบชุดถุงยังชีพให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้ป่วยติดเตียงในทุกอำเภอของจังหวัดปราจีนบุรี รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบสาม รายต่อไป